ดราม่าเดือดทะลุผ้าเหลือง มติมส.ชี้ พระมหาสมปอง เข้าข่ายยุ่งเกี่ยวการเมือง จากกรณี ที่พระมหาสมปองตลปุตโต ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ การทำงานของรัฐบาล รวมถึงการรีวิวสินค้า และการเป็นที่ปรึกษาทีมฟุตบอล จนมหาเถรสมาคมมีมติว่าการกระทำของพระมหาสมปองไม่เหมาะสม โดยชี้ว่าการกระทำเข้าข่าย การแสดงความคิดเห็นทางการเมือง เป็นการแสดงที่ไม่เหมาะสมกับสมณสารูป และมอบให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ประสานเจ้าอาวาสวัดต้นสังกัด รวมถึงเจ้าคณะปกครองสงฆ์ที่เกี่ยวข้อง พร้อมตรวจสอบพฤติกรรมของพระสงฆ์ ที่มีการกระทำที่ไม่ใช่กิจของสงฆ์ เพื่อมิให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวงการสงฆ์และพระพุทธศาสนา กระแสข่าวดังกล่าว กลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันในโลกโซเชียลอย่างกว้างขวาง มีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ซึ่งพระมหาสมปอง ถือเป็นพระขวัญใจมหาชน โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ที่ท่านมีความเข้าใจเด็กๆและสามารถถ่ายทอดธรรมะให้ฟังแบบเข้าใจง่าย โดยมีมุกตลกสอดแทรก สร้างความสนุกเพลิดเพลินทำให้ไม่รู้สึกเบื่อ ซึ่งเหมาะสำหรับการฟังธรรมในยุคใหม่ แต่ช่วงนี้ พระมหาสมปองถูกทัวร์ลงบ่อย เพราะไปคุยเรื่องเปราะบางอย่างเรื่องการเมือง ที่แม้แต่ดารานักแสดง ที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือวิพากษ์วิจารณ์ ยังพากันถูกแบน จนถึงขนาดไม่มีงานทำไปหลายต่อหลายคน นับประสาอะไรกับพระสงฆ์ ที่ภาพลักษณ์ต้องดูเป็นกลาง และต้องตัดสิ้นจากทางโลก ทำให้พักหลังๆพระมหาสมปองจึงมีดราม่าเป็นเงาตามตัวหลายเรื่อง วันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมา พระมหาสมปองได้ให้ความเห็นเรื่องการจัดการโควิด -19 ของรัฐบาลในแอป TikTok โดยมีใจความว่า อ้างนั่นอ้างนี่ งบไม่มี เตียงไม่พอ งบไปไหน ซื้อมาสิ ล้านเตียง เอาที่ไปซื้อเรือดำน้ำรถถัง เอามาพวกนี้ก่อนสิ เลิกไปก่อน ไม่มีใครรบกับคุณหรอก ช่วงนี้คนอ่อนแอเอามารบกับโควิดมันศึกใหญ่สุดแล้ว ซึ่งเป็นการเซลการเมืองตามประสาของท่าน ในขณะที่เครือข่าย สื่อกองเชียร์รัฐบาล เริ่มพากันออกมาโจมตีท่าน มีความพยายามโยงพระว่าทำลายสถาบัน และเริ่มขุดคุ้ยประวัติของพระมหาสมปอง ว่าท่านเคยรีวิวสินค้าออกสื่อสังคมออนไลน์ รวมไปถึงเรื่องที่ท่านรับนิมนต์เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ทีมฟุตบอล โดยมีสื่อบางช่องเอาข่าวเหล่านี้มาสร้างกระแส จนกระทั่งวันที่ 4 พฤษภาคม ปี 2564 ที่ผ่านมา นายศรีสุวรรณ ได้ร้องเรียนต่อสำนักพุทธศาสนา ให้สอบพระมหาสมปอง ที่รับเป็นที่ปรึกษาทีมฟุตบอลและรีวิวสินค้า ต่อมาในวันที่ 30 เมษายน ปี 2564 สำนักพุทธมีมติว่า พระมหาสมปองประพฤติไม่เหมาะสม โดยส่งให้มหาเถรสมาคมดำเนินการต่อ วันที่ 5 พฤษภาคม ปี 2564 พระมหาสมปองได้เปิดเผยผ่านสื่อมวลชนว่า ประเด็นการรีวิวสินค้านั้น เนื่องจากช่วงนี้ เป็นช่วงโควิด ทำให้ลูกศิษย์อาตมาหลายคน ขายของไม่ได้ เวลาอาตมาพูดคุยกับใคร แล้วมีการนัดพบกัน อาตมาก็จะแซวเล่นว่า อย่ามามือเปล่า เอาเพลมาด้วย ซึ่งบางคนที่มาพบ ก็จะนำปลาส้ม คอหมูทอด หรือนำสิ่งของมาถวาย อาตมาก็ได้สอบถามสารทุกข์สุขดิบ ค้าขายเป็นอย่างไร ซึ่งหลายคนก็ตอบว่า ขายของไม่ดี อาตมาจึงอยากจะช่วยเชียร์ อาตมาไม่อยากใช้คำว่ารีวิวสินค้า เพราะอาตมาไม่ได้เรียกรับเงิน ซึ่งหากเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ อาตมาก็จะสอบถามก่อน ว่ามีอย.ถูกต้องหรือไม่ ทั้งนี้ อาตมายอมรับว่า อาตมาคิดน้อย เพราะสินค้าสิ่งของบางอย่างอาจจะเลยขอบเขตของพระ แต่อาตมา มีเจตนาจะช่วยเหลือ ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี หากผิดพลาดไปอาตมาต้องขออภัยมาณที่นี้ ส่วนประเด็นที่อาตมา มีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาทีมฟุตบอลนั้น ต้องขอชี้แจงว่าอาตมาเป็นที่ปรึกษาทีมฟุตบอลหลายทีม บางคนเคยบวชแล้ว ลาสิกขาไปเตะฟุตบอล บางทีมฟุตบอลเป็นทีมฟุตบอลโรงเรียนที่อาตมาเคยเรียน กระทั่งล่าสุดอาตมาได้เข้ามาเป็นที่ปรึกษาทีมจำปาสียูไนเต็ด นอกจากนี้อาตมามองเห็นว่า กีฬาเป็นสิ่งที่ดี ดังคำที่คุ้นเคย กีฬาเป็นยาวิเศษแก้กองกิเลส ซึ่งเหมือนกับธรรมะ หากเด็กที่เล่นกีฬาแล้วมีธรรมะในจิตใจก็ถือเป็นสิ่งที่ดี หากมีทีมใด มาเชิญให้อาตมาไปเป็นที่ปรึกษา ส่วนประเด็นวิพากษ์วิจารณ์การเมือง อาตมาไม่ได้เข้าข้างฝ่ายการเมืองใดฝ่ายหนึ่ง ใครนิมนต์ไป ไม่ว่าฝ่ายไหน อาตมาก็ยินดีที่จะไป เพราะปกติ อาตมาก็หยิบยกประเด็นต่างๆมาพูดเป็นเรื่องปกติ ทั้งเรื่องสังคมการเมืองเศรษฐกิจ หรือเรื่องอื่นๆที่คนสนใจ และอาตมาก็เคยแซว นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายก หรือนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายก แต่การมีชื่อเสียงการพูดอะไรไป คนส่วนหนึ่ง ก็อาจจะจับนำไปเป็นประเด็นได้โดยง่าย หลังจากนี้ในเวลาที่อาตมาไปบรรยายที่ใด อาตมาก็ต้องคิดให้มากขึ้น บางสถานที่บางครั้งเจ้าภาพก็บอกว่า ไม่พูดเรื่องการเมือง ไม่เอาประเด็นนี้ อาตมาอาจจะหลงตัวเอง ที่คิดว่าแซวใครก็ได้ ไม่มีใครว่าเพราะมีคนเมตตา จนกระทั่งมาถึงคราวนี้ อาตมาจะคิดแบบนั้นไม่ได้แล้ว วันนี้อาตมาต้องนำมาสอนตัวเอง มีกลอนบทหนึ่งว่า จงคิดทุกคำพูดแต่อย่าพูดทุกคำที่คิด เพราะถ้าพูดทุกคำที่คิดอาจจะผิดทุกคำที่พูด จากมติการประชุมของมหาเถรสมาคม อาตมาถือเป็นการตักเตือน ซึ่งอาตมาไม่ใช่คนดื้อ อาตมาต้องเห็นใจครอบครัวทีมงานและลูกศิษย์ อาตมาจึงอยากให้ทุกคนเห็นหน้าอาตมาแล้วมีความสุข อาตมายังเหมือนเดิมแต่จะระวังมากขึ้น ขณะที่พระมหาไพวัน ได้ออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวว่า ถ้าภาครัฐไม่ให้พระเตือนสติแต่อยากให้ชื่นชมเพียงอย่างเดียว อาตมาคิดว่าสังคมไทยก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะพระก็คือพลเมืองคนหนึ่งของประเทศไทย มีสิทธิ์มีเสียงที่จะออกความคิดเห็นได้ หากภาครัฐมองว่า นี่คือคำแนะนำที่ดี ก็แค่ปรับปรุง และผลดีมันจะเกิดขึ้นกับรัฐบาลเอง อีกอย่างประเด็นที่พระมหาสมปองพูดนั้น ไม่ได้เป็นประเด็นการเมือง หรือการปลุกระดมให้คนออกมาล้มล้างรัฐบาล แต่เป็นประเด็นสังคม เกี่ยวกับโรคโควิดอุปกรณ์ทางการแพทย์เตียงผู้ป่วยที่ไม่เพียงพอเท่านั้น นอกจากนี้ พระมหาสมปอง ก็พูดแย่เรื่องการเมืองมานานมากแล้ว แต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีใครจัดการ โดยเฉพาะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ตนก็อยากฝากบอกว่า หากคุณนำงบประมาณส่วนอื่นมาช่วยชาวบ้าน ท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้ ก็จะทำให้ประชาชนได้รับความช่วยเหลือที่ดีมากกว่า ให้พระท่านได้เตือนสติกันบ้าง ไม่ใช่เตือนแล้วจะใช้กฎหมายมารังแกพระ ถ้าเป็นแบบนี้ อาตมาจะถามท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีว่าคุณจะได้กัลยาณมิตรจากใคร แต่อย่างไรก็ตาม พระมหาไพวัน ยังฝากข้อความถึงพระมหาสมปองว่า อาตมาไม่ได้เห็นด้วย กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำ เพราะบางอย่าง อาจจะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ได้ แต่สำหรับเรื่องนี้ อาตมาไม่เห็นว่าท่านจะมีความผิดอะไร ทางด้านมาร์คพิกบุญ ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเช่นกันว่า พระมหาสมปอง ถือเป็นพระหัวก้าวหน้า ซึ่งเป็นพระที่ตนเอง มีความชื่นชอบส่วนตัวอยู่แล้ว แต่หลังจากรู้ว่าท่านถูกทัวร์ลง จึงขอเถียงแทนท่าน เพราะพระมหาสมปองท่านเป็นพระนักเทศน์ ซึ่งพระนักเทศน์จำเป็นต้องมีข้อมูลเยอะ เพื่อนำเรื่องต่างๆไปพูดให้เหล่าญาติโยมฟัง จริงๆแล้วตนเองเชื่อว่า พระมหาสมปองเป็นพระที่ดี เพราะยังไม่เคยเห็นประวัติอะไร ที่เคยเสื่อมเสียของท่าน เราควรจะมีพระแบบนี้บ้างเพราะหลายๆเรื่องที่ท่านพูดให้แง่คิด ซึ่งวันนี้ท่านโดนโจมตีเรื่องรีวิวสินค้า เราต้องดูก่อนว่าท่านรีวิวเพราะรับจ้างรีวิวหรือไม่ หรือที่ท่านรีวิวเพราะท่านอยากจะช่วย และไม่มีผลประโยชน์อะไรเลย เพราะฉะนั้นอย่าไปด่าท่านมาก มันมีพระที่ควรจะด่าอีกเยอะแยะ โดยส่วนตัวเชื่อว่าพระมหาสมปองไม่มีทางรับจ้างรีวิวสินค้าเพื่อแลกกับเงิน และเชื่อว่าที่ท่านรีวิวสินค้าเพราะท่านอยากจะช่วยลูกศิษย์ ซึ่งตนคิดว่าพระที่สร้างของขลังขาย น่าทุเรศกว่าพระมหาสมปองซะอีก วันๆทำอะไร เสกเหรียญอย่างเดียว ถือเป็นเรื่องงมงาย มอมเมา ซึ่งถือเป็นการค้า พระเล่นหวย พระใบ้หวย พระหมอดู อย่างนี้ดูทุเรศกว่า ทุกวันนี้ตนอยากจะได้พระที่สอนคนทำมาหากิน สอนคนให้เป็นที่พึ่งแห่งตน เลิกเชื่อเรื่องงมงาย ไร้สาระ เลิกเชื่อเรื่องโชคลาง ซึ่งส่วนตัว ชอบพระแบบพระพยอม พระมหาไพวัน พระมหาสมปอง เพราะฟังแล้วได้แง่คิด เกิดปัญญา ฟังแล้วไม่โง่ แต่ฟังพระบางองค์ ยิ่งฟังยิ่งโง่ อย่างพระมหาสมปอง เป็นพระที่มีเหตุผล แล้วก็ไม่มีเรื่องงมงาย ซึ่งความเป็นพระไม่จำเป็นต้องเป็นผู้วิเศษ แต่คือมีปัญญา ผู้ที่ละแล้วซึ่งกิเลส เป็นผู้ทรงศีล โดยคุณม้าพิษบูลได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้อีกว่า ยังเป็นกำลังใจให้ท่าน ยังอยู่ข้างท่าน และเชื่อว่าท่านทำถูกต้อง พระมหาสมปองถือเป็นภิกษุนักเทศน์คลื่นลูกใหม่ ที่ทำให้ธรรมะ สามารถสวนกระแสแห่งกิเลสเข้าไปอยู่ในจิตสำนึกของผู้คน ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นชาวไทยพุทธจำนวนมากได้อย่างน่าอัศจรรย์ ด้วยการใช้วัตถุดิบจากสื่อรอบตัว ประกอบกับความสามารถพิเศษในการเรียกเสียงหัวเราะจากผู้ฟัง ท่านมีความมุ่งมั่นในการส่งตรงธรรมะให้ถึงใจผู้คนมากกว่า 10 ปี จนได้ชื่อว่าเป็นเจ้าของแบรนด์ธรรมะดีลิเวอรี่ และเป็นพระนักเทศน์ที่มีผู้เลื่อมใสศรัทธาจำนวนมาก ต้องคอยติดตามกันต่อไปว่า บทสรุปของเรื่องนี้จะจบลงแบบไหน จะเป็นแค่การตักเตือนหรือร้ายแรงถึงขั้นต้องลาสิกขา พวกเราคงได้รู้กันในอีกไม่ช้านี้ พบเจอกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไปสำหรับวันนี้ ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับ โดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับ แล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วย เราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวัน ไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียว ท่านสามารถรับชมก่อนใคร เพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้ และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆ เพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ